อยากได้ทางด้านของบอสแสงกับตัวของเอ็ดเวิร์ดนะผมเพราะว่าเดือนนี้ต้องการตัวมารีวิวนะผมมาก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมนะผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers นะผมก็วันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ID Alice อีกเช่นเคยนะผมซึ่ง ID Alice ตอนนี้ผมได้ปั้นทางด้านของโพไซดอนมาแบกทีมแล้วนะผม ก็ได้ทำการปั้นแม็กเป็นตัวที่2ของทีมแล้วนะผม ก็เอาง่ายๆเป็นตัวที่2นะผมที่ไม่ใช่ตัวแจกฟรีเหมือนเจสสิก้านะผมเจสสิก้านี่เป็นตัวแจกฟรี ทุกวันนะผมมันก็เลยแม็กนะผมวันนี้ผมจะมาทำการสุ่มตู้กาชาตู้ของ เรนเจอร์ยอดนิยม3ตัวนี้นะผมก็ เป็นตู้นอก rate นะผมซึ่งมันหมดโอกาส ตู้เพิ่มโอกาสมันหมดตอน4 โมงเช้าแล้วนะผมก็เลยเหลือแต่ตู้ที่ไม่เพิ่มโอกาสนะผมสำหรับตู้ที่ไม่เพิ่มโอกาสก็มีโอกาสตกเหมือนกันนะผมผมอยากได้ตัวของหนอนเอ็ดเวิร์ดด้วยนะผมเพราะว่าต้องการมารีวิวนั่นเองนะผมจัดกันเลยนะผมสำหรับ ID นี้มีอยู่13การ์ดนะผมเปิดได้2ครั้งนะผมมาดูกันว่า ID นี้จะได้เหมือน ID อื่นๆไหมนะครับผมสำหรับ ID ที่ผมเปิดได้แล้วผมก็จะไม่เปิดนะผมโอ้โหได้เจสสิก้าอินเดียแดงนะผมตัวนี้ ก็ใช้งานไม่ได้นะผมก็ย่อยทิ้งนะผมสำหรับตัวนี้ ก็ไปลุยกันต่อนะผมสำหรับ5การ์ดมันต้องมาสักตัวหนึ่งนะผมทีแรกผมกะว่าผมจะเก็บไว้เปิดตู้เพิ่มโอกาส นะครับผมแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เปิดนะผมโอ้โหได้บาวหัวขโมยมานะผมสำหรับใครที่รอแสงมืดเก่านะผมก็รอได้นะผมเพราะว่ามันอีกนานเหมือนกันนะผมกว่ามันจะมานะผม ประมาณกลางเดือนหรือว่าปลายปลายเดือนนะผมสัปดาห์ที่2ถึงสัปดาห์ที่3นะผม ไม่ พ้นไปจากนี้แล้วนะผมก็รอดูกันอีกทีนะผมสำหรับตัวของแสงมืดเก่านะผม สำหรับตู้ 8.5 ปีนะผมมันก็มีตัวเรนเจอร์ดีๆเยอะนะผมก็ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็มาต่อที่หน้าต่างของ ID Elsa อีกเช่นเคยนะผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่กันในหน้าต่างของกิจกรรมนะผมซึ่ง หลายๆคนก็คงสังเกตนะผมมันมีตัวทางด้านของมูนแล้วก็ตัวของเมอร์รี่นะผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเรนเจอร์หรือว่าเป็นตัวอะไรนะผมเราดูกันอีกทีนะผมว่ามันจะเป็นอะไรนะผมเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชานะผมสำหรับ ID นี้น่าจะมีตัวกาชาค่อนข้างที่จะเยอะนะผมแล้วก็น่าจะหาได้อีกยาวๆนะผมสำหรับแสงมืดที่จะมากลางเดือนก็น่าจะได้เปิดนะผมID นี้ก็จะแบ่งเปิดนะผมน่าจะหาได้อีกค่อนข้างที่เยอะนะผมน่าจะแบ่งเปิดสัก10ตัวหรือว่าสัก20ตัวนะผมมาดูกันว่า ID นี้จะได้ไหมนะผมก็อยากได้ทางด้านของบอสแสงกับตัวของเอ็ดเวิร์ดนะผมเพราะว่าเดือนนี้ต้องการตัวมารีวิวนะผมก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมนะผมตัวแรกโอ้โหได้โรบินฮูดนะผมสำหรับ ID เอลซ่านะผมตัวนี้ก็สามารถทำ P100 ได้นะผมใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปทำทีม P100 ก็สามารถย้อนไปดูกันได้นะผมตรงลิงก์ตัวมุมขวาตัว i เลยนะผมสามารถกดย้อนหลังไปดูกันได้นะผม มาหน่อยไหม โอ้โหเป็นตัวของ แซลลี่มาลาคัสนะผมตัวนี้เป็นตัว ปกตินะผมล่ะก็สามารถใช้งานได้นะผมแต่ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะผมอ่ะอีก5การ์ดสุดท้ายนะผมผมจะเหลือไว้สัก10การ์ดนะผมเพื่อวัยรุ่นแสงมืดนะผมอ่ะวัยรุ่นแสงมืดแบบตัวเก่าๆนะผมอ่ะผมคาดว่าน่าจะเป็นตัวเก่งนะผมถ้ามันมาไหมโอ้โหได้โคนี่ปืนยิงเงินนะผมอ่ะสำหรับโคนี่เศรษฐีตัวนี้ก็ใช้ในด่านต่างๆได้เหมือนกันนะผมอ่ะใครที่ ยังไม่มีตัวก๊อปปี้ตัวนี้ก็สามารถเป็นตัวก๊อปปี้สำหรับทีมได้อยู่เหมือนกันนะผมอ่ะสำหรับ ID นี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าต่างของ ID โทวะเซซึนะแล้วนะผมซึ่ง ID นี้ก็มีโอลิเวอร์นะผมอ่ะก็รอบนี้ก็อยากได้ตัวทางด้านของแสงมืดนะผมเพราะว่า ID นี้ยังไม่มีแสงมืดแบบ damage หน่วงๆเลยนะผมอ่ะต้องการทางด้านของ บอสมากๆนะผมอ่ะมีอยู่10การ์ดนะผม10การ์ดก็เปิดได้เหมือนกันนะผมอ่ะเรามาลุ้นกันว่า ID นี้จะได้ตัวเสริมอย่างแซลลี่หรือว่าตัว damage อย่างบอสไหมนะผมอ่ะหลายคนมองว่าบอสตัวนี้มันไม่เก่งนะผมอ่ะส่วนตัวผมว่าตัวนี้ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะผมอ่ะก็ข้อดีก็เป็นได้ทั้งตัว buff แล้วก็ตัว damage นะผมอ่ะสำหรับแดเนียลก็ใช้งานไม่ค่อยได้แล้วนะผมอ่ะสำหรับตัวของบอสนะผมข้อดีก็เป็นทางด้านของ damage ที่ค่อนข้างที่หนักหน่วงแล้วก็ buff ให้ทีมนะผมอ่ะข้อดีก็จะมีประมาณนี้นะผมแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็สามารถอัพเป็น9ดาวได้แล้วก็มีความสามารถตัดแร่นั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับข้อเสียก็ค่อนข้างที่จะ เยอะ อยู่ไหมก็ค่อนข้างที่เยอะนะผมอ่ะก็แลกมากับเคลื่อนที่ช้ากับพลังชีวิตค่อนข้างที่ต่ำนะผมอ่ะ มาจัดกันต่อนะผม5ตัวขอให้ได้บอสนะผมว่า บอสก็ถ้าได้มาก็ ไม่น่าจะได้ปั้น max นะผมถ้าไม่ใช่ ID หลักก็ไม่น่าจะได้ปั้นนะผมอ่ะจัดมาหน่อยนะผมสำหรับบอสโอ้โหโรบินฮูดก็เหมือนที่พูดไว้ตะกี้เลยนะผมอ่ะตัวนี้ก็เอาไปทำทีมทีร้อยนะผมอ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ID ของมหาศึกคนชนเทพแล้วนะผมอ่ะซึ่งเป็น ID ของอดัมแม็กนั่นเองนะผมอ่ะ ID นี้ก็ได้ทางด้านของโอลิเวอร์แล้วก็บากินะผมอ่ะเดือนที่แล้ว ก็เดือนนี้ก็อยากได้ทางด้านของแสงมืดบ้างนะผมเพราะว่า ID นี้ยังไม่เคยได้แสงมืดเลยสักตัวนะผมอ่ะถ้าได้ตัวของบอสมาก็ค่อนข้างที่ดูดีมากๆนะผมอ่ะหรือว่าแซลลี่สเลดหรือว่าตัวของเอ็ดเวิร์ดก็น่าจะได้ใช้งานยาวๆพอสมควรนะผมอ่ะก็จะแบ่งเปิดเหมือนกันนะผมเพราะว่า ID นี้ยังไม่เคยมีแสงมืดเลยนะผมอ่ะก็จะแบ่งเปิดสัก15การ์ดนะผมแล้วก็จะดองไว้สัก10การ์ดนะผมเพราะว่า แสงมืดโอ้โหแสงมืดเดือนนี้ก็ถ้ามาก็น่าจะเก่งพอสมควรนะผมเพราะว่ามันมาแพ็กเกจทางด้านของขายทางด้านของบาวล็อกด้วยนะผมอ่ะแพ็กเกจนั้นก็ค่อนข้างที่คุ้มมากๆนะผมอ่ะก็ มาหน่อยเถอะสำหรับ ID นี้ขอทางด้านของบอสก็ได้นะผมเพราะว่า ID นี้ยังไม่เคยมีแสงมืดเลยนะผมถ้าได้ของ ทางด้านของบอสผู้กำกับมาก็ค่อนข้างที่ดูดีพอสมควรนะผมสำหรับ ID นี้ โอ้โหได้สาวน้อยคีย์บอร์ดนะผมอ่ะ อีกรอบอ่ะอีกหนึ่งรอบนะผมเพราะว่า ก็น่าจะเก็บไว้ยาวๆแล้วนะผมอ่ะถ้าเปิดไม่ได้ก็ไปลุ้น ID ถัดไปก็แล้วกันนะผมอ่ะ จัดมาหน่อยนะผมสำหรับบอสเซลี่สลีดก็ได้โอ้โหเป็นแดนนะผมน่าจะขอเยอะขึ้นไปนะผมอ่ะสำหรับ ID นี้ก็ไม่ได้นะผมอ่ะเดี๋ยวเราไป ลุยกันต่อที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ID ของโยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมซึ่ง ID นี้ก็ไม่มีแสงมืดเหมือนกับ ID ของอดัมเลยนะผมอ่ะก็ต้องการทางด้านของแสงมืด ตัวใหม่ๆนะผมอ่ะสำหรับ ID นี้ก็เท่าคร่าวๆที่อยากได้ก็อยากได้เจมม่วงกับตัวของ บอสนะผมแล้วก็นิโคแมนเซอร์ด้วยนะผมอ่ะ ก็อยากได้ทางด้านของตัวของบอสนี้มากๆนะผมอ่ะก็จะสุ่มให้หมดนะครับผมอ่ะก็จะเหลือไว้สัก3ตัวนะผมแล้วก็ค่อยไปเก็บเอาจากสเตตวิ่งอีก2ตัวแล้วค่อยมาสุ่มแสงมืดเดือนนี้อีกนะผมซึ่งน่าจะมาท้ายๆเดือนนะผมอ่ะมาดูกันว่าจะได้ไหมนะผมโอ้โหได้ลูกเสือเมอรี่นะผมอ่ะอีก2ครั้งนะผมก็ ID นี้ก็ยังไม่มีแสงมืดเลยขอหน่อยได้ไหม สำหรับตัวของแซลลี่สเลดนะผมเบื้องต้นผมได้ทำการรีวิวไปฉบับแบบ เล็กๆน้อยๆไปแล้วนะผมอ่ะก็สามารถย้อนไปดูกันได้นะผมโอ้โหได้แซลลี่แมชชีนนะผมอ่ะรอบสุดท้ายแล้วสำหรับ ID นี้จะได้ไหมนะผมก็ ขอหน่อยเถอะสำหรับ ID นี้ก็ต้องการมากๆนะผมถ้าได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับ ID นี้นะผมอ่ะ จัดมาหน่อยนะผมโอ้โหได้ทหารยามไหมนะผมเป็นตัวเกลือในตู้กาชานั่นเองนะครับผมก็สำหรับ กิจกรรมของ ตั๋ว 8.5 ปีนะผมตรงนี้ผมสุ่มไป แล้วทุก ID แล้วนะผมน่าจะสุ่มประมาณ ID ละ 40-50 การ์ดได้อยู่นะผมอ่ะก็ ID นี้ก็ถือว่าเป็น1 ID ที่สุ่มได้ตัวค่อนข้างที่ดีพอสมควรนะผมสำหรับตู้นี้ ในตู้นี้ตัวที่ใช้งานดีก็หลักๆนะครับผมอ่ะที่แนะนำให้เปิดหาให้ได้นะผมสำหรับ ID มือใหม่ที่ เล่นตั้งแต่โคลาโบที่แล้วนะผมแล้วก็ได้ทางด้านของเกียร์โจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะผมอ่ะก็ตู้นี้ตัวที่มองข้ามไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นดาวินชีจระเข้ ดูริยางช้างน้อยแอลลี่ แล้วก็ตัวของบาวไฟนะผมอ่ะ ตัวอื่นๆก็สามารถใช้งานดีนะผมแต่ ส่วนน้อยที่เขาจะเอาไปใช้กันนะผมอย่างเช่นตัวของแซลลี่กล้วยอมยิ้มแบบนี้แล้วก็ตัวของไอบาวไอมูนหมายเลข8นะผมอ่ะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานยากพอสมควรนะผมอ่ะอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นตัวเต็งในตู้กาชานี้ก็คือตัวของ ลีโอนาร์ดวินนะผมอ่ะตัวนี้ ถ้าใครที่ตัวภาคพื้นมีตัวดีแล้วแล้วก็อยากเล่นทางอากาศบ้างก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่แนะนำให้ปั้นแม็กได้นะผมเพราะว่าตัวนี้ก็แบกทีมได้ยันลีกตำนานเลยนะผมอ่ะก็ มันก็พึ่งเกียร์พอสมควรนะผมแต่ส่วนมากก็ใส่เป็นเกียร์ปกติก็ยังใช้งานดีนะผมสำหรับตัวของลีโอนาร์ดรถไฟด่วนนะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานดีพอสมควรนะผมอ่ะ คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะผมมาสุ่มกาชา ตู้นอก rate นะผมก็เป็นตู้ที่ไม่เพิ่มโอกาสนั่นเองนะผมอ่ะ เห็นหลายๆคนเปิดได้อยู่นะผมอ่ะสำหรับเกียร์ใครที่มองว่ามันออกยากหรือว่าจะเก็บไปคริสต์มาสก็ ดองกันได้นะผมเพราะว่าเดือนนี้ก็ออกยากจริงๆนะผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะผมสำหรับเดือนนี้เกียร์มันน่าจะล็อกนะผมอ่ะก็รอลุ้นกันอีกทีนะผมสำหรับคริสต์มาสผมก็ว่า ไม่มาไม่รู้นะผมแต่คร่าวๆมันมาทุกปีนะผมปีนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมผมถ้ามาก็น่าจะ อาทิตย์ที่4นะผมถ้าไม่มาก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะผมเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลยังไม่รู้เลยไม่ชัดเจนนะผมก็เลยไม่ค่อยรู้ สักเท่าไหร่นะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ